ขอบคุณทุกดวงตานะคะ ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใบเฟิร์นก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้7 โมงแล้วมั้ง แต่ว่าอากาศยังหนาวครึ้มยังไม่ค่อยสว่างเลยนะ ที่เนี่ยยังครึ้มๆแบบเหมือนตอน6 โมงเช้าอยู่เลยค่ะ ครึ้มมาก อากาศหนาวมากเนี่ยเมื่อเช้า ตื่นมาหนาวหนาวค่ะ ต้องรีบหาเสื้อกันหนาวใส่ ตอนเมื่อคืนนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนเช้ามาอย่างหนาวเลยอะ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณน้องฉาย ขอบคุณเรื่องเล่าดีๆ ขอบคุณมนใบเฟิร์น ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณพลังเงียบนะคะ ควันเริ่มจะขึ้นอีกแล้วค่ะ <laughs> คั่วดักแด้กินนะคะ เอาให้มันแห้งๆสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มาก พอเราคั่วแล้ว เมื่อกี้นี้เคี้ยวแล้วก็ยังเหลือเปลือกมันอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ โทรศัพท์ใกล้ไปมันก็จะร้อนนะคะ แต่กระทะมันตัดความร้อนไปแล้วค่ะ คงแห้งแล้วล่ะค่ะ พอมันร้อนจัดกระทะมันก็จะตัดความร้อนไปในตัวเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ มนใบเฟิร์น ขอบคุณมากๆ โอ้ยเราเอาช้อนเชิญเราไปไว้ตรงไหนหมด ขอบคุณนะคะ หนูก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ แห้งพอดีค่ะ ไฟตัดไปแล้วค่ะ ไฟไม่ยอมขึ้นอีกเลย จะให้เราเปิดแรงหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เอาแห้งอีกนิดนึงก่อนค่ะ แต่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แห้งๆสักหน่อย จะได้กรอบๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณใบเฟิร์นนะคะ เนี่ยค่ะ มันของเนี่ยค่ะ ดูแล้วแน่นะ มันเป็นมันของ ดักแด้นะคะ ที่เยิ้มๆน่ะ เนี่ยค่ะ เป็นมันของดักแด้ เนี่ย โหแข็งเป๊กเลยค่ะ นี่นะคะ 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 เดี๋ยวขอตัดไลฟ์ก่อนค่ะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวตัดไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะตัดไลฟ์ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ